ทุกอย่างอยู่ในสาขาของเราหมดนะคะ ภายใต้ระยะเวลาอันรวดเร็ว เราสามารถแปลงอุปกรณ์ทุกอย่างในสาขามาเป็นฉากอลังการอันนี้ได้ อ่านข้อความกันเห็นไหมคะ ต้อนรับด้วยรัก ส่งไปด้วยความคิดถึงนะคะ ภายใต้ระยะเวลาอันน้อยนิด และก็รวบรวมความคิดของพนักงานสาขาเทพา เราสามารถประดิษฐ์ทุกอย่างที่มีอยู่ในสาขาแนวประหยัดของเรานะคะ ทุกอย่างให้ทายไม่เกินพัน ทั้งหมดรวมกันแล้วไม่เถิดไม่เกินพัน แต่น้ำหนักไม่แน่นะ ต่อไปนะคะ ขอพักเรื่องราวหนักๆของประเทศมาฟังสิ่งที่จะลงใจของทุกคนกันดีกว่านะคะ ขอรับชมได้แล้วค่ะ
นั่นใครอ่ะแม่พี่กิต
ไปไปไหนกัน
พี่กิต
ไม่ทราบเหมือนกันผู้ผู้ช่วย
อุ้ยตายจำไม่ได้แล้วค่ะโพยอยู่ไหนคะขอโพยหน่อยค่ะ โอเคค่ะโอเค
นายกขึ้นวัด
ขอใหม่อีกครั้งค่ะ
ไม่รู้ไหมมันเอาธงชาติไทยนี่มาเหยียบบนเท้าเลย
อืม
แล้วก็อีกคนนึงบอกให้เกลียดพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ยายสิทธิ์ยายนั้น ยายนั้นขอให้
กัน
นรกกินหัวไอ้นายกชินวัตร
หันมาไกลไกลสิ
พูดจริงนะ ยายพูดจริง
ไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจ อยากให้เราสมปอง
นึกลึกเอาแต่ใจตามลำพองเมฆกันมองยั่วยิ้มเป็นไปใน
ไม่มองและฉันไม่มอง
ฉันไม่มองแล้วก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
อายไม่ใจแล้วยังจ้อง
เมฆอาทับดับแล้วดวงดารา มอง พันตาน้องเอ๋ยอย่ามัวทะเลียวมอง
อุ้ยตายดูที่ฉันไปเป็นกอง
โอ้ก็ต้องจริงคนเลี้ยวมองดู จันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายที่จันเรายังจ้อง
นี่ข้าครับดับแล้วดวงดารามามองหน่อยพันตาน้องเอ๋ยอย่าทนเลี้ยวมอง
ทอง